ไปยัง
ไปไหน
ไปเอารถ
ผมมาหัวเลย
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปเอารถชาลีคันเล็กนะครับทุกคน ได้สั่งซื้อมาจาก มหาสารคามนะครับตอนนี้ขนส่งเขาส่งมาถึงจังหวัดแล้วนะครับ ให้เราไปรับเองที่สาขานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันว่ามันมาถึงหรือยังแต่เราเช็คสถานะคือ มาถึงแล้ว มาถึงที่จังหวัดแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีพนักงาน โทรมาแจ้งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราเขียนระบุไว้ว่ามารับเองที่สาขานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันโอเค เงอะงะงะนี่เห็นไหม
เดี๋ยวไปเอาบัตร
กว่าจะลุกกว่าจะตีง่ายนี่ คือ มึงน่ะเฝ้าบ้าน หยุดหยุดหยุดจะไปใส่ บ่ไปบ่ไปมานี่ เฝ้าบ้าน ยกขาเฝ้าบ้าน เดี๋ยวเราจะขี่มอไซค์ไปนะทุกคน
แล้ว ไม่มีคนเฝ้าร้าน
ไม่มีก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้นี่เอา125ไป ซึ่ง เราซื้อมาเราก็หนักใจอยู่นะว่ามันจะไม่มีที่จอดนะครับ ข้างนอก2ข้างใน1แล้วครับ มืด ที่มืดนะครับคันใหญ่ เราจะมันเก็บมันไว้ที่ไหนนะครับทุกคนแล้วเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับไม่ไกลจากบ้านนะครับทุกคน เมืองรถเนี่ยโอ้ รีบมันรีบ มันจะรีบหน่อยนะ มันตื่นเต้นไปเลย
ไปเลยปะ
ไปไม่ไกลครับทุกคน เดินไปยังถึงเลย เราจะไม่หยุดคลิปแล้วนะ ทาง เลยตั้งแต่บ้าน ก็บาทนะบ่ เปิดไฟเลี้ยวบ่ เขาคือปิด นั่นไงมันจอดอยู่นั่นไง
มันมาแล้ว
เห็นแล้วครับทุกคนจอดอยู่โน่นครับ เออให้ถ่ายบอก
ถ่ายอยู่มั้ง
เออมาถึงแล้วครับทุกคนระยะทางประมาณ500 เมตร จอดอยู่นู่นเลย เดี๋ยวก็ทำยื่นบัตรแล้วก็รับของนะครับทุกคน นู่นเลยจอดอยู่นู่นครับ
เห็นแห้ง เราไม่แกะถุงออกเหรอ
เหมือนรถใหม่เลยแต่มันไม่ใหม่นะ มือสอง โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันที่บ้านนะครับทุกคนจะถีบมันไปนี่นะ โอเคไป แกมาขี่คันนี้ดิ เออเอาจูงออกไปก่อน ไปข้างนอกก็ได้ อ้าวมันเขียนไปไหนของมันอ่ะ แล้วเดี๋ยว ผมจะขออนุญาต ถีบมันกลับก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันที่บ้านว่ามันมีอะไรบ้างมันจะต้อง ปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขตรงไหนหรือเปล่านะครับเราไปดูกัน โอเคได้มาแล้วครับทุกคน แต่สภาพอย่างนี้ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคน
กระเป๋าเงินเด้
แฮนด์ไม่มีสนิมนะครับเริ่มจากแฮนด์ก่อนเลย ไม่มีสนิมนะครับทุกคนเป็นตะกร้าเหล็กนะครับ ตะกร้าเหล็กโอ้สีสันสวยงามครับอาจจะมีเก็บเล็กๆน้อยๆครับทุกคน ไฟหน้า สวยครับสวยใช้ได้ครับ ไฟเลี้ยวก็สวยนะครับทุกคน ล้อ โอเคนะครับทุกคนถือว่า ผ่านครับกับราคานี้นะครับทุกคน ไมค์มีไมค์ให้ด้วยครับ เมื่อกี้ไมค์ขึ้นเปล่าไม่รู้ เบาะนะครับ เปิดมา นี่ถังน้ำมันเดี๋ยวดูว่ามีน้ำมันเปล่า นี่แต่มีไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราต้องเติมนะครับทุกคนเติมแล้วก็อ๋อนี้มีแบตแล้วก็มีชุดสายไฟนะครับ แบตเขาก็แยกออก เบาะแค่เนี้ยเล็กนิดเดียว มาด้านหลัง ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวไฟท้าย เมื่อกี้ไมค์ขึ้นไหม ฮะ ไม่ได้ดูเมื่อกี้ขึ้นเปล่าไม่รู้ เฮ้ยแต่มันมีนะเว้ยมันมีสายไมค์ครับทุกคน แล้วก็มีกุญแจ อ๋อนี้กระจกเนี่ยเขาถอดออก เอานี่มาตัดออกเลยเดี๋ยวเก๋ามันจะติดละลายมันจะเอาออกยาก นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องเติมลมเพราะว่ารู้สึกเหมือนเขาจะปล่อยลมนะ เอาตัดอันนั้นออกเดี๋ยวมันจะเป็นกาวติดอันนั้น เซ็งเลย สีส้มนะครับ มีลม อาจจะมีดัดแปลงเล็กๆน้อยๆตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องดีมนะไม่ใช่เครื่องเดิมมันนะ เป็นเครื่องของดีม ไม่รู้ดีมตัวไหน เครื่องดีมก็น่าจะ100 กว่าอยู่มั้ง โอเคตอนนี้จะเป็นกระจก กุญแจมันอยู่ไหน เอาออกเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นขาบกาว เดี๋ยว แกะดูดิ
น้ำมันเครื่องมีบ่ล่ะ มันบ่ยาก
โซ่ก็หย่อนนะครับแล้วก็มีการแก้ไขหลายอย่างนะครับทุกคน นี่ให้ดูสภาพโดยรวมภายนอก ชึบสีส้ม ส้มระแวงแดงหลอนนะครับ โช้คเปลี่ยนมาเรียบร้อย เบรกใช้ได้เปล่า มันไม่หนักเลย ไฟเบรกก็ใช้ได้ครับทุกคน เบรกหน้าก็ใช้ได้นะ เรามาดูสวิตช์ สวิตช์นี่ก็แบบเดิมเลยนะ ตัวเดิมของมันเลยเนี่ย ไฟต่ำไฟสูงนะครับทุกคนอันนี้ก็เปิดไฟปิดไฟ นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวตัวนี้ โอ้โห มัน3 ล้อที่บ้านเลยมี3 ล้ออยู่คันนึงเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> นี่สวิตช์แต่ แค่นี้ไม่มีอะไรมากครับ วิ่งได้ อะไรวะ20 40 60เองเหลือเดิมๆ กุญแจมาแล้ว ลองดู อ๋อกุญแจมันเป็นแบบนี้เหรอ ลองดูดิ เนี่ยเปิดเหรอ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู เฮ้ยไม่ได้วะ โดดอะ โดดว่ะเว้ย เลี้ยวในช่องแคบไง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องเติมลมแล้วก็ดูน้ำมันเครื่องดูน้ำมันอะไรต่างๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะ มาถ่ายให้ดูตอนขับนะครับทุกคน ว่ามันขับดีขนาดไหนนะครับแล้วก็มันวิ่ง top speed ได้เท่าไหร่ชุดไฟอะไรใช้ได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาขี่ให้ดูในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปจัดการ เรื่องยางเรื่องเบรกอะไรต่างๆก่อนนะครับทุกคนโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า